วัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมื้อนี้บ่าวสุริยา channel ได้เดินทางมาฟาร์มหยังกับคุณพ่อ
ฟาร์มต้นโนวา
ต้นโนวานะครับ
ครับ
ต้นโนวานี่พิกัดอยู่ไสครับผมบ้าน
พิกัดอยู่บ้านดงเข่งครับ
บ้านดงเข่ง
หมู่ที่เก้า
หมู่ที่เก้า
เอ่อตำบลพักแวนครับ
ตำบลพักเวน
จังหารเท่านี้แหละ
อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ร้อยเอ็ดนะครับ
ได้ยินข่าวว่าอีพ่อมีงัวมีควายหลายมั้พ่อ
ปกติก็เลี้ยงไว้ประจำอยู่เป็นข้วยหลอกข้วยรักเนาะมันก็
ครับผม
ก็อยู่นี่ก็มีอยู่สี่ห้าตัว
ครับโอ้มีอยู่สี่หาตัว
แต่ว่าสามแม่นี่ก็ท้องมาคู่แม่แล้ว
โอ้สามอ่าบัดนี้อนุญาตเด้อพอเด้อบัดนี้อีพอผ้า บ่าวสุริยายางไปเบิ่งเลยครับทีละตัวเด้อพอเด้อว่าอีพอสิมีงัวควายทองอยู่บ่พอ
ครับครับ
ใส่ครับพอควายทองอีพอจับได้บ่พอจับเสียได้บ่
จับได้อยู่ครับจับได้อยู่
นี่ครับอืมควายทอง
แต่ว่าตัวบุญนะครับน้อยจับได้อยู่
ครับบ่เป็นหยังพอ อันนี้ควายตัวนี้อีพอนี่มันทองนี่มันบ่พอ
ครับ
ควายตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบหก ถึงบ่พอร้อยสามหก
ถึงเยอะถึงเยอะ
ครับถึงเนาะครับนี่ตาแต้มแจ่มจ้ำออกเขา
พอ พอเอาตัวนี้ก็เอามาแต่ช่วงนั่นมันช่วงมันค่าขึ้นเนาะ
อืม ตอนมันขึ้นเนาะ
ตรงสี่ สี่สิบเอามา แม่กับลูก
เออแม่กับลูกเอามาสี่สิบ
สี่สิบ เออครับ
ท้องจักเดือน
ทองจักเดือนก็พอกล้วยตอนนี้
ห้องได้หาหกเดือนแล้วตอนนี้
ห้าหกเดือนนะครับนี่ตาแต้มแจ่มจ้ำเนาะ
ครับใกล้แล้วแล้ว
ผสมอีหยังไว้ล่ะ
ใช่ครับ
ผสม
ผสมตัวใดเนี่ยพอ
ผสม ผสมโค้ตัวดังอยู่ได้คือว่าเอาน้ำเชื่อเขามาเนี่ยเออตัวละ
เออ เอาน้ำเชื่อเนาะ
หลายพันอยู่
แสดงว่าผสมใบผสมหลอดนะพอเนาะ
ผสมหลอด
พอพันธุ์ดีนะครับ
ผสมหลอด
นี่ครับตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดีโอ้เป็นตะกินหญ้าดีเนาะพอเนาะ
ครับ
เป็นตะกินหญ้าดีเขานี่ควายตัวนี้นี่ถือว่าทองเป็นลูกตัวที่สองในท้องบ่พอ
ที่สามนี่
โอ้ตัวที่สามในท้องบ่พอ
ครับ
ตัวที่สามนี่ครับควายตัวนี้ถือว่าอ่างไงว่ามันจะเจ็ดแปดเดือนติพอท้องไหม
คุณละหกเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดเดือน
หกเดือนเจ็ดเดือนเนาะพอ
ไก่ไก่
ตัวนี้อีพอคิดว่าสิเปิดราคาจังไหนบ่พอถามนี่ครับผม
เปิด มันเกิดราคาคู่มือมันเกิดบ่
เออ
บ่แทนบ่ได้นอกก็
ครับผมอีพอคิดว่าอยากได้เท่าไหร่พอบ่นี่เอาถามจะครับนะครับบ่นี่
มันปล่อยก็ มันก็ได้อยู่วางขึ้นหมดแล้วคู่มือแต่ว่าจะได้อยู่บ่ได้เนาะมันก็อยู่ไปตามแล้ว
ครับผม แมน
นั่นเบากัน
เอาลองเปิดเบิ่งกันนะพอหาแต่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอัน เจ้าของฟาร์มเพิ่นหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เพิ่นสิมาต่อราคาเอาพอ
โอ้ย
ประมาณ
เว้ย
เปิดว่าจะซื้อพอหาแต่อีพอเปิดแล้วก็ราคาต่อรองกันเอาสิพอ
เออ
ช่วงระยะนี้ก็ราคาบ่ค่อยสูงปานใดเฮาก็จะเปิดไว้นะฮะแต่พี่น้องสนใจสนใจเนาะ
แมน
ครับเอาอีพอเหลือแต่แม่เนาะ
เดี๋ยวต้อง
โอ้อีพอเริ่มข้าวเนาะว่าปล่อยไปแล้วเนาะอีพอวัน
ก็เลยว่างใด
คันปล่อยแต่แม่นี่เพราะว่าท้องหกเจ็ดเดือนนี้พอสิปล่อยเท่าใดพอเอาเราว่าจักหมื่นพอเอา ปล่อยเฉพาะแม่มันนี่เพราะว่ามันท้องอะล่ะพอซื้อหนึ่งได้สองเอาลองคิดเบื้องหน้าพอ บ่บ่ต้องฟังต้องฟังหรอกพออันบ่าวสุริยะกะว่าให้พี่น้องฟังนะฮะแต่พี่น้องสนใจสนใจเนาะ อีพอว่าสิปล่อยเท่าใดพอชับพ่อแม่นี่แหละครับท้องอยู่ในหันครับท้องหกเจ็ดเดือนนะครับ
เอาเอาสามเอาสามปล่อยสามไป
สามซื้อๆแมันบ่
เพื่อเขามือลงเออสามคือ
แต่ว่าก็ต่อได้
กับบอกกันได้เยอะ
ครับเอาอนุญาตเด้อพอเด้อโอ้ยอีพออีพอซื้อไว้ไหนคือเว้าดีแต่พอ
วันนี้วัด
พอนี่วัดอยู่บ้านดงเค็งเนาะ
บ้านน้องเข่งนี่ครับ
นี่ครับ
วันนี้วัดต้นพัฒนา
อีพอเพิ่นสิปล่อยสามหมื่นซื่อๆเนาะ
ครับ
อ่าควายทองแล้วปล่อยสามหมื่น เอาป่ะนี่อีพอใช้ได้อีกตัวหนึงพอป่ะนี่อีพอคือว่าสิปล่อยป่ะนี่
ตัวนี้ก็ท้องคือกัน
เอ้าตัวนี้ท้องสิครับพ่อ
ตัวนี้
เอาตัวเนี้ย
เออ
ตัวนี้ลูกสองแสดงว่าควายตัวนี้
ประมาณในท้องอีก
บ่เป็นสิท้องแปดเดือนแล้วที่พ่อฮอดไป
ก็ใกล้แล้วก็ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเหรอเนาะ
ใกล้แล้ว
นี่ครับควายตัวนี้ตาเต็ม
แต่ว่ามีใบเยอะดอกมีใบเยอะแต่ว่าไม่ได้ไปเบิ่งพอกระจกไม่ได้
โอ้ แต่ว่ามันลูกตัวไหนเนาะ
ลูกสองแม่สองหนึ่ง
โอ้ลูกตัวนี้ลูกสองในท้องหรือว่าลูกสามในท้องพอ
ลูกสามในท้อง
โอ้ลูกสามในท้องนี่ตัวหนึ่งพอลูกสอง
ผู้ที่สนใจแม่นี่สิปล่อย
เออ
สิปล่อยยี่สิบห้าสามตัวนี่
เออเดี๋ยวครับมาเนี่ยมาเด้อ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวมันบ่
แม่น
ลูกหมายถึงว่าตัวน้อยสองตัว
ลูกนี่โอ้ตัวสองตัว
กับแม่นี่
เออ
อีพอที่เปิดงี้ใช่ไหม
เปิดยี่สิบห้าเออ
หมายถึงสองหมื่นห้า
ผู้ผู้เอาด้วยเออ
เออสองหมื่นห้าพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากได้โทรมาเนาะ อ่ะแม่ลูกแม่หรือลูกผู้ละพ่อน่ะ
ลูก ตัวนั้นแม่ตัวนี้ผู้
อ๋อตัวนั้นแม่ตัวนี้ผู้
แต่ยี่ท้องใจใจ แต่ตัวในท้องนี่ เครื่องเครื่องตัวเด้
ครับ
เครื่องตัวนี่ราคาเครื่องนี่ห้าพันตัว
อ๋อ
พวกพวกตัวนี้ตัวบักใหญ่เด้มาเครื่อง
ครับ ใบหลอดยังยุนบ่พ่อ
ฮะ
ใบหลอดยังยุนบ่ครับ
ย่างเครื่องตัวเลยโค้มตัว
ครับเอาบัดนี้พอย้ำอีกทีหนึงพอสามตัวนี้พอจะเปิดสองหมื่นห้ามันบ่
เออสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า ก็หมายถึงว่ายี่สิบห้าใบเท่าเป็นสองหมื่นห้าเนาะ
แม่นครับ
สองหมื่นห้าต่อรองได้อีกเจ้าน้อยบ่พอให้แต่พี่น้องสนใจสนใจเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิบอกเพิ่นมาต่อมามาคุย
เอาก็กับมาเว้ากันได้
มาบอกกันเลยเนาะ
มาเว้ากันได้
ครับผมเอา
มาเว้ากันได้
บานี้อีพอจะเปิดสองหมื่นห้าเนาะ
ครับ
เอา ซื้อสามซื้อสามเด็ดสี่เนาะ
ว่าผมกล้วยแม่นี่ซื้อมากับลูกคู่หนึ่ง
โอ้ครับ
ซื้อมาช่วงนั้นราคามันกำลังดีดเนาะ
กำลังดีดครับ
พอซื้อมาสี่หมื่นห้า
ตอนซื้อมา
ตอนซื้อมาเนี่ยสี่หมื่นห้าได้ซื้อมาเนี่ย
พอบัดนี้เป็นยังไงพอบัดนี้ราคา
บาทนี่มัน เลี้ยงมาแต่เลี้ยงกับอะไรมันอยู่นั่นว่า
ถ้าเรียกก็ว่าได้เออ
แต่ว่ากับพ่อก็อยากปล่อยคือว่าพ่อเนี่ยก็มีโตผู้เดียวเนาะกระทั่งหลานแต่เดียวก็เลยอยากยากจักหน่อยอยู่
ครับผม โอ้ยครับผมเอาปล่อยครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิบอกให้ เอฟ ซี ไปมาหาติดต่อนะพอเนาะ
เออติดต่อมาได้เลย
อ่า อ่าติดต่อมาได้เลยเอาบัดนี้พอ ตัวนี้คือขายเปิดราคาไปสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สามตัวดิ
สามตัวแล้วทั้งในท้องอีก
ทั้งในท้องซื้อสามเดือนสี่เอาบัดนี้พอบัดนี้
เออทั้งในท้องสามตัวแล้ว
ใส่ละพออีกตัวหนึ่งพอ
นั่นดอกเก็บเก็บไว้อยู่
เอาพอท่านนั้นเออ ว่าถามถามมึงนะพอเอ๊ะพอตัวนี้คือยังท้องเนาะ
ตัวท้องคือกัน ตัวท้องคือกันท้องคือกันมั่นไล่เลี่ยกัน
โอ้ยตัวนี้เนาะ โอ้ตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดี
ตัวนี้ตัวนี้จะเก็บไว้เบิ้งครับ
เก็บไว้เนาะพอเนาะเก็บไว้ถ้าเบิ้งคือว่าตัวนั้นกับชุดนี้ขายแน่นอนเนาะ
ครับ
มาซื้อมือนี้ก็ขายมือนี้เอา พอบ่นี่กล้วยตัวนี้บ่นี่
ตัวนี้เดี๋ยวไว้อยู่
นี่มันท้องตัวเล็กพอก็ยังใกล้สิคลอดเนาะ
ก็ได้นั่น ใกล้ที่ข้อที่ตัวเด้ตามหลักแล้วเออ
แม่นบ่ผมเบิ่งกล้วยตัวนี้ผมว่ามันเก้าเดือนหรือที่พอมันสิสิบเดือนเนาะ เอาตัวนี้ตัวนี้เพิ่นบ่ขายเด้พี่น้อง เอฟ ซี เด้ออีพอเพิ่นว่าบ่ขายก็บ่เป็นหยังเพิ่นบ่ขายก็มาบ่ให้พี่น้องฟังเนาะงามเนาะสูงประมาณร้อยสามสิบแปดนะครับผมสามสิบแปด สามสิบเก้าเนาะพอเนาะ
ครับ
อ่ะครับกล้วยตัวนี้ถือว่าดี นี่ครับ เอา อีพอบ่นี่ลูกหลานบ่าวสุริยะก็มาทายให้พี่น้องเบิ่งอีพอว่าสิขายก็เดี๋ยวสิติดต่ออีพอได้ขายคักๆละคันคนได้เบิ่งบ่าวสุริยะเนาะเผลอๆบ่าวสุริยะสิโทรบอกเพิ่นมาเบิ่งตัวนี้เนาะ
ครับครับ
เออเอาบ่นี่เอาบ่นี่อัน ย้ำพิกัดจะข้าได้ขอว่าอีพออยู่บ้านไหนครับผม
เอ่อพอนิวัฒน์อยู่บ้านดงเข่ง
ครับผม
เอ่อหมู่ที่เก้า
ครับผม
ตำบลพักแวน
ครับ
อำเภอจังหารเนี่ยครับจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี่แหละ
ครับ ครับบัดนี้อีพอมีเบอร์โทรฝากบ่พอ
มีอยู่มีอยู่
เบอร์หยังครับผม
เบอร์ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
ศูนย์ห้าเจ็ดแปด
ศูนย์ห้าเจ็ดแปดจากคุณพ่อหยังครับผม
เออ จากคุณพ่อนิวัฒน์
คุณพ่อนิวัฒน์นะครับ
ครับ
เอา ถือว่าพี่น้องสนจิตสนใจพี่น้อง เอฟ ซี สนจิตใจโทรทักมานะครับเนาะ
ครับ
เอาบานี้ถ้าหากว่าคุณพ่อนี่ เลี้ยงขั้วจังสี่ก็ว่าจะเปิดราคาเนี่ยตามที่ว่าแต่ว่าโตหนึ่งว่าพระท่านเปิดเอาพ่อไปหยังก็ขออวยพรให้คุณพ่อนิวัฒน์เนาะ
ครับ
เอ่ออยู่ดีมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็สมใจปองนะพอเด้อ
ครับ
ปรารถนาเงินทองกำลังมากคือน้ำโภชนั่งเขาให้ไหลมากคือน้ำทาผงเงินตาบาดแบ่งให้ไหลเข่าสู้กระเป๋าคุณพ่อนิวัฒน์เด้ออายุวันโนสุขขังพลังสวัสดีครับผมสวัสดีคร
สาธุเจริญเจริญบาทัเลย
บผม